จังหวัดสมุทรสงครามตั้งอยู่ในเขตภาคกลางตอนล่างติดทะเลอ่าวไทย สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มริมทะเล มีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านคือแม่น้ำแม่กลอง และด้วยระยะทางที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก และการคมนาคมสะดวก จึงเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกจังหวัดหนึ่งในภูมิภาค สะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลขสามหกสี่สามเป็นแนวเส้นทางการขนส่งสินค้า ปัจจุบันพบว่าสะพานเดิมไม่สามารถรองรับปริมาณการจราจรได้เพียงพอ กรมทางหลวงจึงมีแผนในการปรับปรุงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบนถนนหมายเลขสามหกสี่สามเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าว กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท Consultant of Technology จำกัดและบริษัท Infinity Plan Management จำกัด ให้ดำเนินงานบริการด้านวิศวกรรมสำหรับการสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการสำรวจและออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบนทางหลวงหมายเลขสามหกสี่สามหรือกมหนึ่งบวกแปดศูนย์ศูนย์ถึงกมสี่บวกหกศูนย์ศูนย์อำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาโครงข่ายทางหลวงตามแผนแม่บทการพัฒนาทางหลวงของกรมทางหลวง โดยให้มีรูปแบบการพัฒนาโครงการที่มีความเหมาะสมที่สุด สอง เพื่อสำรวจและออกแบบและศึกษาความเหมาะสมทางหลวงขนาดสี่ช่องจราจร โดยพิจารณาเสนอแนวทางเลือกและรูปแบบทางเลือกของโครงการที่มีความเหมาะสม เพื่อให้ได้รูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดเพื่อออกแบบรายละเอียด พร้อมทั้งจัดเตรียมเอกสารข้อมูลประกอบการประกวดราคาและประเมินราคา สาม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงการ รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนเจ้าหน้าที่ภาครัฐองค์กรเอกชนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ศึกษาของโครงการสำรวจและออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบนทางหลวงหมายเลขสามหกสี่สาม มีจุดเริ่มต้นโครงการที่กมหนึ่งบวกแปดศูนย์ศูนย์และสิ้นสุดโครงการที่กมสี่บวกหกศูนย์ศูนย์ ระยะทางรวม สองจุดแปด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่หกหมู่บ้านสองชุมชนในตำบลท้ายหาดตำบลบ้านปลกตำบลแม่กลองและตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นของโครงการ แบ่งพื้นที่การศึกษาออกเป็นสองกรณี ได้แก่ พื้นที่ศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม กำหนดพื้นที่ศึกษาข้างละ ห้าร้อย เมตร และพื้นที่ศึกษาด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี กำหนดพื้นที่ศึกษาข้างละ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการมีระยะเวลาดำเนินการศึกษา สี่ร้อยห้าสิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีขอบเขตการศึกษาครอบคลุมด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การศึกษาด้านการจราจรและขนส่ง ดำเนินการสำรวจด้านการจราจรต่างๆที่จำเป็นในการคาดการณ์ปริมาณจราจร และวิเคราะห์สภาพการจราจร และรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในการสร้างแบบจำลองด้านการจราจรและขนส่ง สอง งานด้านวิศวกรรม ดำเนินการสำรวจภูมิประเทศ ลักษณะของเส้นทาง และอุปสรรคสิ่งกีดขวาง รวมถึงองค์ประกอบต่างๆของโครงการที่ได้มีการออกแบบไว้แล้ว เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และคำนวณปริมาณงานก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับโครงการ สาม งานด้านสิ่งแวดล้อม แบ่งออกเป็นสองขั้นตอน โดยขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี เพื่อคัดกรองปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม มาพิจารณาเป็นเกณฑ์การคัดเลือกรูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมของโครงการ และขั้นตอนที่สอง การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียด หรือ อี ไอ เอ ซึ่งจะนำประเด็นสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบระดับมีนัยยะสำคัญ จากการประเมินสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น มาประเมินผลกระทบเพิ่มเติมอย่างละเอียด รวมทั้งเสนอมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการติดตาม ตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม และแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม สี่ งานประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ดำเนินงานของโครงการตลอดระยะเวลาการศึกษา โครงการได้ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ดังนี้ การเข้าพบปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับท้องถิ่น และผู้นำชุมชน เพื่อประชาสัมพันธ์ และเตรียมความพร้อมชุมชน เป็นการประชาสัมพันธ์ และให้ข้อมูลรายละเอียดโครงการเบื้องต้น รวมทั้งรับฟังความเห็น และข้อเสนอต่อการพัฒนาโครงการ และแนวทางการดำเนินงาน ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เหมาะสมในพื้นที่ ซึ่งได้ดำเนินการแล้วในช่วงเดือนเมษายน และพฤษภาคมที่ผ่านมา การจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น แบ่งการประชุมตลอดระยะเวลาศึกษา เป็น ห้า ครั้ง ดังนี้ หนึ่ง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ หรือการประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่ง สอง การประชุมหารือรูปแบบที่เหมาะสมของโครงการ หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง สาม การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบของโครงการที่เหมาะสม หรือการประชุมใหญ่ครั้งที่สอง สี่ การประชุมเพื่อหารือมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง ห้า การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ หรือการประชุมใหญ่ครั้งที่สาม นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการ ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์ของโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่กลองบริดจ์ เอช ดับเบิลยู วาย สามหกสี่สาม ดอท คอม การประชาสัมพันธ์ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย Facebook Page และแอปพลิเคชัน ไลน์ กรมทางหลวง ในฐานะหน่วยงานด้านการวางแผนพัฒนาทางหลวง ในเชิงบูรณาการกับยุทธศาสตร์ในทุกระดับ และมุ่งเน้นการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและคมนาคม ยกระดับมาตรฐานงานอำนวยความปลอดภัย และการให้บริการเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน สังคม และประเทศชาติ รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ทัดเทียมสากลสืบไป ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ